การฟังธรรม เป็นกิจวัตรที่สำคัญอย่างหนึ่งนะของที่นี่ เรามีการฟังธรรมอย่างน้อยก็สองครั้งต่อวัน บางทีก็สามครั้ง เรียกมากกว่าการกินข้าวสินะ การกินข้าวเรากินที่นี่ก็อย่างมากก็สองนะ หลายคนก็กินเพียงแค่หนึ่งครั้ง เรียกว่าเราเติมอาหารกายเนี่ยน้อยกว่าอาหารใจสินะ การฟังธรรมนี่ก็เป็นการรับอาหารใจที่สำคัญอย่างหนึ่ง เวลาที่เราใช้ในการฟังธรรมก็จะว่าไปแล้วก็มากกว่าเวลาที่เราใช้ในการกินข้าวด้วยซ้ำนะ อันนี้ก็เป็นกิจวัตรที่ขาดไม่ได้นะของชาววัดป่าสุคะโต ที่จริงมันเป็นกิจวัตรที่ขาดไม่ได้นะแม้กระทั่งสำหรับชาวพุทธโดยทั่วไป เพราะว่าการฟังธรรมนี่ถือว่าเป็นมงคลสูงสุดประการหนึ่ง การฟังธรรมตามกาล ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด บุญกิริยาวัตถุสิบประการนะหรือการทำบุญสิบอย่างนี่ก็ต้องมีการฟังธรรมด้วย ไม่ใช่มีแค่การให้ทานนะหรือว่าการรักษาศีล แม้กระทั่งองคุณหรือคุณสมบัติที่ทำให้เป็นพระโสดาบัน ก็มีการฟังธรรมอยู่ข้อหนึ่งด้วยนะ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมนี่จะเป็นกิจที่สำคัญ ชาวพุทธเราจะขาดไม่ได้ แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องมาฟังที่วัด หรือว่ามีผู้มาแสดงธรรมที่เป็นพระ บางทีเราก็ฟังธรรมจากฆราวาสญาติโยมด้วยกันเองก็ได้ ครูบาอาจารย์พ่อแม่มิตรสหาย หรือแม้กระทั่งคนที่อายุน้อยกว่าเราที่เขามีสติปัญญามีภูมิธรรมภูมิจิตสูงกว่า หรือที่จริงแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้มีความรู้ในทางธรรมอะไรเลย เขาก็สอนธรรมให้กับเราได้ เพียงแต่เขาไม่ได้แสดงธรรมให้กับเราตรงๆการกระทำบางอย่างของเขามันก็เป็นตัวกระตุกเตือนใจให้เราได้เกิดมีสติขึ้นมา บางทีมีเด็กมาว่าเรามาด่าเราอ่ามันก็ได้เห็นตัวเองได้เห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น ได้ทำให้รู้ว่าเรามีสิ่งที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไรบ้างอันนี้ก็มันไม่ใช่เป็นการฟังธรรมนะแต่ว่าเป็นการสอนธรรมให้กับเรา ซึ่งก็ถือว่าคนอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นอาจารย์ของเราได้ ทีนี้กลับมาที่การฟังธรรมที่เป็นการแสดงธรรมอย่างเนี้ยอย่างที่เราทำกันทุกเช้าทุกเย็นเนี่ยที่วัดป่าสุคะโต อันนี้มันมีประโยชน์นะตรงที่ว่ามันทำให้เราได้รับฟังคติธรรมข้อคิด ซึ่งหลายประการก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะที่ครูบาอาจารย์นำมาสื่อให้กับเรา ก็เป็นการเปิดหูเปิดตา ได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง บางอย่างก็เป็นประสบการณ์ของครูบาอาจารย์เอง ซึ่งผ่านมาแล้ว แล้วก็นำมา สรุปย่อแบ่งปันให้พวกเรา บางอย่างหรือหลายเรื่องเนี่ยเราก็ได้ยินแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีก ได้ยินมาบ่อยครั้ง จนหลายคนก็จะรู้สึกว่ามันซ้ำเดิมหรืออาจจะซ้ำซาก แต่ที่จริงเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะตรงที่ว่ามันเป็นการตอกย้ำให้ฝังแน่นอยู่ในจิตใจของเรา หลายอย่างที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆแม้ทีแรกเราจะไม่รู้สึกว่ามันสลักสำคัญอะไรหรือว่ามันก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ หรือว่าฟังจนชินแล้ว จนกระทั่งบางทีพอได้ยินก็ผ่านหูไป แต่ว่าพอมีความทุกข์ หรือว่าพอประสบเหตุร้าย ไอ้สิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย มันก็จะผุดโผล่ขึ้นมาสู่การรับรู้ของเรา ทำให้เราได้สติทำให้เราไม่เผลอทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่สมควร อย่างเช่นมีคนมาด่าว่า แล้วก็เราก็รู้สึกโกรธขึ้นมา แต่ทันใดนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงของครูบาอาจารย์บอกว่าเนี่ยโกรธคือโง่โมโหคือบ้า ก็ได้สติขึ้นมาเลย นั่นมันออกหรือมันผุดขึ้นมาเอง มันผุดขึ้นมาเอง เพราะอะไรเพราะว่าได้ยินได้ฟังมาหลายครั้ง ไอ้ตอนที่ได้ฟังครั้งหลังๆนี่ก็เฉยๆแต่ว่า มันก็ซึมซับลงไปสู่ในใจเรา พอเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย มันก็ระลึกนึกขึ้นมาได้ มันเป็นการระลึกได้เองนะ ไม่ใช่ไปย้อนนึก การระลึกหลายอย่างเนี่ยเราต้องมีเจตนาที่จะย้อนนึกไป เช่นย้อนนึกไปว่าเนี่ยเมื่อเมื่อวานนี้ตอนเย็นอาตมาแสดงธรรมเรื่องอะไร อาจจะนึกขึ้นมาได้นี่มันต้องเจตนานะย้อนลำดับ อันนี้เป็นการระลึกอย่างที่เราใช้บ่อยๆ แต่การระลึกนึกถึงบางอย่างเนี่ยมันผุดขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ได้เจตนา แล้วก็มันผุดขึ้นมาในยามที่เหมาะสมด้วย ที่ช่วยให้เราเนี่ยหยุดยั้งไม่ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมเช่นแทนที่จะด่าไป แต่ทันใดนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงของครูบาอาจารย์บอกว่าเนี่ยโกรธคือโง่โมโหคือบ้ามันผุดขึ้นมาเอง ก็ได้สติขึ้นมาเลย จะนึกแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องได้ยินบ่อยๆนะได้ยินประโยคนี้บ่อยๆซึ่งตอนที่ได้ยินนี่ก็อาจจะรู้สึกเฉยๆนะ อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ แต่ว่าพอถึงช่วงหน้าสิวหน้าขวานขึ้นมาเออมันโผล่ขึ้นมา หรืออย่างที่เคยเล่านะชายคนหนึ่งที่คิดจะกระโดดตึกลงมาฆ่าตัวตาย แต่พอมองลงมาข้างล่างเนี่ยก็เห็นวินมอเตอร์ไซค์สองคนกำลังคุยกันอยู่ ตรงจุดที่ตัวเองกำลังจะกระโดดลงมาพอดี ตอนนั้นมันนึกถึง ได้ยินมีเสียงแว่วของแม่ดังมาว่าเนี่ยจะทำอะไรก็อย่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ก็เลยเปลี่ยนจุดที่จะกระโดดนะ ไอตอนที่เปลี่ยนจุดเนี่ยเพียงแค่ขยับไป สองสาม ก้าวเนี่ย บังเอิญเหลือบมองเห็นแสงอาทิตย์นะแสงเงินแสงทองกำลังฉาบทาท้องฟ้าเนี่ย จิตใจมันเปลี่ยนเลยนะจากความอดหู่เนี่ยเป็นความรู้สึกมีหวังมีกำลังใจ ก็เลยเปลี่ยนความคิดที่จะโดดตึกลงมา กลับมาสู้ชีวิตกลับมาสู้ปัญหาจนกระทั่งในที่สุดก็ผ่านพ้นช่วงวิกฤตตกต่ำไปได้ ก็เลยนึกขอบคุณนะคำสอนของแม่ที่ช่วยเตือนสติ ตอนที่แม่เตือนสติหรือสอนเนี่ยแม่ก็ไม่ได้นึกว่าลูกจะฆ่าตัวตายนะก็พูดไปแบบกว้างๆก็คงจะพูดบ่อย ลูกก็ได้ยินแล้วอาจจะเบื่อด้วยซ้ำ แต่ว่าพอจะโดดตึกลงมา คำพูดของแม่มันก็ผุดขึ้นมา อันนี้เราเป็นความระลึกได้แบบหนึ่งนะ แต่ระลึกได้แบบไม่ตั้งใจ ที่ระลึกได้อย่างนั้นเหตุผลสำคัญคือเพราะว่าได้ยินได้ฟังบ่อยๆแม้ว่าจะเป็นประโยคซ้ำซาก แต่ว่าใครจะไปรู้นะมันสามารถจะผุดขึ้นมาในยามที่เราต้องการก็ได้ ที่จริงเนี่ยไม่ใช่แต่ผู้ฟังนะ ผู้พูดก็เหมือนกันนะ นะผู้ที่แสดงธรรมเนี่ย ในการแสดงธรรมก็เป็นประโยชน์กับผู้พูดเหมือนกัน มีประโยชน์ท่านในแง่ที่ว่า เมื่อถึงเวลาที่จะต้องพูดนะก็ต้องเตรียมก็ต้องคิดก็ต้องใคร่ครวญ นะก็ต้องทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้มา เพื่อที่จะนำมาแสดงนำมาแจกแจงได้ให้คนฟังเข้าใจ ไอ้การตัดเตรียมเนี่ยมันก็เป็นการทบทวนธรรมะด้วยเหมือนกันนะ หรือถึงไม่ได้เตรียมเลย นะพูดสดๆเนี่ยนะมันก็เป็นการฝึกใจสอนใจผู้แสดงธรรมเหมือนกัน เพราะว่าจะวางใจอย่างไรเนี่ยจึงจะพูดได้ดีหรือพูดให้คนอื่นรู้เรื่อง โดยไม่เกรงโดยไม่รู้สึกเครียด ซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องอาศัยการปล่อยวางนะปล่อยวางผล มันจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันแต่ว่าก็พยายามพูดให้ดีที่สุดนะในเวลานั้นๆคือเอาใจอยู่กับปัจจุบัน และบางครั้งเนี่ยนะเวลาพูดไปแล้วเนี่ย มีคนไม่ตั้งใจฟังบางคนก็พูดคุยกันบางคนก็นั่งหลับหรือบางคนก็ก้มดูโทรศัพท์เนี่ยอันนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นที่นี่นะแต่มันก็เกิดขึ้นบ่อย ผู้พูดหลายคนก็เกิดความหงุดหงิดขึ้นมา เกิดความขุ่นมัวขึ้นมาบางทีก็โมโหดุคนที่ทำอย่างนั้นเนี่ยในที่สาธารณะหรือว่าตอนนั้นเลย อันนี้ก็เรียกว่าถ้าทำด้วยอารมณ์เนี่ยก็แสดงว่าขาดสติ แต่ถึงแม้ไม่ทำนะแต่ว่าถ้าไม่มีสติมันก็มีความขุ่นมัวนะ ตรงนั้นแหละนะจะว่าไปก็เป็นการปฏิบัติเหมือนกัน นะเป็นการปฏิบัติของผู้พูด คือไม่ใช่แค่พูดให้มันดีแต่ว่าต้องรักษาใจให้เป็นปกติมั่นคงด้วย คนข้างหน้าเขาจะคุยเขาจะไม่สนใจอย่างไรก็เป็นเรื่องของเขา เรามาดูใจของเราแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ไม่ใช่ไปขุ่นมัวไม่ใช่ไปหวั่นไหวใจกระเพื่อมกับคนที่อยู่ข้างหน้าจนกระทั่งลืมไปว่าเรากำลังแสดงธรรมนะ แล้วเราก็ต้องทำให้ธรรมะนั้นปรากฏกับใจของเราด้วย เขาไม่ฟังก็เป็นเรื่องของเขา เขาก็ไม่ได้รับประโยชน์นะจากการฟังธรรมของเรา แต่ยังมีคนอีกมากมายที่เขายังตั้งใจฟัง เอาใจมาใส่อยู่ตรงนั้น อยู่กับคนเหล่านั้น แล้วก็สื่อธรรมหรือทำหน้าที่ของตัวให้ดีที่สุด จริงๆพอพูดไปแล้วเนี่ยนะมันก็มีประโยชน์ต่อผู้พูดเหมือนกันนะ คือมันเป็นการเตือนใจเราว่าเราพูดอะไรไป เราก็ต้องทำอย่างนั้น นะเราสอนคนอื่นได้เราก็ต้องไม่ลืมที่จะสอนตัวเราเอง เราสอนคนอื่นว่าให้รู้จักรักษาใจให้เป็นปกติ ไม่โกรธเวลามีคนมาต่อว่าด่าทอเราอ่ะ เราก็ต้องทำอย่างนั้นได้ ไม่ใช่สอนเขานะแต่พอถึงตัวเองเจออะไรกระทบขึ้นมาก็โกรธโมโห อันนี้ก็ไม่ถูก แต่ว่าก็เป็นธรรมดาปุถุชนนะมันก็จะมีอาการแบบนั้นได้ แต่ถ้าเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าเออนี่เราเพิ่งสอนเขาหยกๆนะ เราจะจะไปโกรธจะไปโมโหเขาได้อย่างไร หรือจะปล่อยให้อารมณ์เนี่ยมาเล่นงานจิตใจเราได้อย่างไร หลายอย่างที่พูดไปพูดไปเนี่ยมันก็เป็นการเตือนตัวเองด้วย ให้ทำอย่างที่พูดให้ได้นะ สอนให้เขารู้จักปล่อยวาง ตัวเองก็ต้องทำให้ได้นะ หรือว่าเอาคำที่ตัวเองสอนนี่แหละมาเตือนตัวเองมาสอนตัวเองว่าให้รู้จักปล่อยรู้จักวางนะให้ถูกต้อง อันนี้คือประโยชน์ต่อผู้พูดนะ และที่จริงแล้วเนี่ยก็มีบางท่านนะ ขณะที่พูดนั่นแหละนะปัญญาก็เกิดจนกระทั่งบรรลุธรรมเลยนะ มีพระอรหันต์ท่านหนึ่งเนี่ยท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ขณะที่กำลังแสดงธรรมเลย อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะของการแสดงธรรม แต่ผู้แสดงธรรมมันมีน้อยนะผู้ฟังธรรมมีมากกว่า แต่แล้วก็ตามเนี่ยการฟังธรรมเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นยาวิเศษนะ หลายคนฟังธรรมแล้วเนี่ยจิตใจหรือพฤติกรรมก็ยังเหมือนเดิม ได้ยินได้ฟังหลายคนมาเล่าว่าเนี่ยย่าก็ดียายก็ดีเนี่ยฟังธรรมอยู่เป็นประจำทุกคืน ฟังธรรมเนี่ยวันละหลายชั่วโมงด้วย ไม่นับสวดมนต์หรือว่าฟังพระสวดมนต์ แต่ว่านิสัยยังเหมือนเดิมเลย ก็คือตนีหรือว่าเจ้าอารมณ์ขี้หงุดหงิด ไม่ใช่เฉพาะคนแก่นะคนหนุ่มคนสาวหลายคนเนี่ยฟังธรรม เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ฟังแล้วยังได้ดูธรรมะด้วยจาก YouTube หลายคนเนี่ยฟังธรรมดูธรรมะ ดูการแสดงธรรมเนี่ยจากทาง YouTube เนี่ยเป็นประจำทุกวัน แต่ก็ยังขี้โกรธนะ ยังเป็นคนเจ้าอารมณ์ หรือว่าบางคนก็บอกว่าเนี่ยเวลาฟังธรรมเนี่ยมันสบาย แต่ว่าพอหยุดฟังธรรมเนี่ยก็เครียดนะก็วิตก อันนี้เป็นเพราะอะไรนะ ฟังธรรมนี่ไม่ช่วยเลยหรือ จริงฟังธรรมก็มันช่วยนะแต่ว่า ต้องรู้จักฟังให้เป็น หลายคนฟังแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิบัติอันนี้สำคัญเลย ฟังธรรมแล้วเนี่ยถ้าไม่ปฏิบัตินะประโยชน์เกิดขึ้นน้อย เหมือนกับเรียนหนังสือนะฟังครูสอนในห้องเรียน แต่ว่าถ้าไม่ทำการบ้าน หรือไม่มีการบ้านให้ทำ ถ้าครูไม่ให้การบ้านครูไม่ให้ทำรายงาน นักเรียนก็ไม่ได้ฝึก สิ่งที่เรียนไปไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทย หรือว่าคณิตศาสตร์เลขคณิตถ้าไม่ได้ปฏิบัติจากการทำการบ้านนะ ไอ้ความรู้ก็ไม่งอกเงยนะ เรียนยังไงเรียนยังไงเนี่ยก็คำนวณเลขหรือว่าไม่สามารถใช้สูตรคูณให้เป็นได้ เพราะว่าไม่เคยฝึกไม่เคยทำการบ้าน อันนี้เป็นกันมากนะกับคนที่ใฝ่ธรรมเนี่ย ฟังธรรมเยอะแยะฟังธรรมทุกวันวันละสองเที่ยวสามเที่ยวต่อวัน แต่ว่าก็ยังมีนิสัยเหมือนเดิม ขี้โกรธเจ้าอารมณ์ หรือว่าขี้วิตกกังวล นะ ชอบคิดเล็กคิดน้อยคิดลบ นะน้อยอกน้อยใจคนง่ายนะ อันนี้เพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติ บางคนเนี่ยฟังธรรมแล้วสบายใจ เพราะอะไรนะเพราะว่าเพลิน ไอ้ช่วงที่ฟังธรรมเนี่ยใจเนี่ยมันไม่ได้ไปนึกถึงปัญหาในบ้านนึกถึงปัญหาในครอบครัว ช่วงที่ฟังธรรมเนี่ยมันลืมนึกถึงเรื่องหนี้สินนะ ก็เลยรู้สึกว่าฟังธรรมแล้วสบาย ความเครียดจากเรื่องการเมืองจากปัญหาเศรษฐกิจมันหายไปในขณะที่ฟังธรรมเพราะไม่ได้นึกถึง แต่พอหยุดฟังธรรม ใจมันก็วกกลับมาคิดถึงเรื่องเดิมๆทั้งๆที่ธรรมะที่ฟังเนี่ยเขาก็สอนให้มีสติอยู่กับปัจจุบันนะ แต่ว่าพอหยุดฟังธรรมก็ใจก็ไหลไปอดีตลอยไปอนาคตเหมือนเดิม ก็แล้วก็เลยเกิดความทุกข์เกิดความรุ่มร้อน ก็เลยอยากจะฟังธรรมเรื่อยๆเพราะฟังแล้วสบาย นี่ต้องระวังนะเพราะว่าฟังธรรมเนี่ย บางคนฟังเหมือนกับเป็นสิ่งกล่อมจิต หลายคนฟังธรรมเพื่อให้มันกล่อมจิตกล่อมใจเพราะว่าเวลาครูบาอาจารย์แสดงธรรมเนี่ย ท่านก็พูดถึงเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่เป็นกุศลเรื่องดีๆนะ จังหวะจากโคนของท่านเนี่ยก็ชวนให้ติดตาม หลายคนฟังแล้วเพลิน เหมือนกับว่ามันเป็นเครื่องกล่อมจิต อันนี้ก็ไม่ต่างจากฆราวาสจำนวนไม่น้อยนะหรือหนุ่มสาวเนี่ยที่อาศัยเพลงเนี่ยเป็นเครื่องกล่อมจิตนะเวลาเครียดเวลาโกรธโมโหก็ฟังเพลง ฟังเพลง สักสิบนาทียี่สิบนาทีมันก็สบาย แต่แล้วก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม ผู้ใฝ่ธรรมหลายคนก็เป็นอย่างนั้นแหละ ฟังธรรมเพียงแค่การเป็นเครื่องกล่อมจิต เหมือนกับแอสไพรินนะนะกินก็มันก็หายปวดชั่วคราว แต่พอเลิกฟังธรรมก็กลับมาหงุดหงิดกลับมาเครียดกลับมาวิตกกังวลเหมือนเดิม ที่จริงฟังธรรมเนี่ยมันก็ต้องใคร่ครวญด้วยนะ ไม่ใช่แค่ฟังให้เพลินๆฟังใคร่ครวญแล้วย้อนกลับมาที่ตัวเอง นะเวลาครูบาอาจารย์พูดถึงยกตัวอย่างคนที่ขี้อิจฉาคนมักโกรธ หรือว่าคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวคนที่ยึดมั่นถือมั่นนะกับสิ่งต่างๆจนเป็นทุกข์จนป่วยนะจนเป็นเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยเพราะว่าเป็นคนเจ้าอารมณ์มากเนี่ย เวลาได้ฟังอย่างนั้นเนี่ยควรจะกลับมามองที่ตัวเองว่าเออเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า นะ เราเป็นอย่างที่ครูบาอาจารย์พูดไหม หรือว่าเวลาท่านสอนให้เห็นโทษของความโกรธเอากลับมาดูว่าเออแล้วเราเนี่ยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า คือถ้าฟังแล้วเนี่ยพิจารณาใคร่ครวญ หาเหตุหาผลแล้วก็ย้อนกลับมามองที่ตัวเองมันก็จะเป็นการเตือนใจตัวเองได้ ไม่ใช่แค่ฟังแบบเพลินๆเป็นเครื่องกล่อมใจ แต่ว่าการฟังที่ถูกเนี่ยมันจะเป็นเครื่องกระตุ้นหรือเร้าเตือนจิตใจ หรือบางทีก็กระแทกใจตัวเองว่า เฮ้ยเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความกระตือรือร้นนะที่จะฝึกปฏิบัติหรือเตือนตัวเองบ่อยๆว่าอย่าเป็นอย่างนั้น แต่หลายคนฟังเนี่ยไม่ได้ฟังเพื่อมากระตุ้นเตือนหรือเปิดช่องให้ธรรมะที่ครูบาอาจารย์สอนนี่มากระแทกจิตใจเลย หรือที่จริงมากระแทกอัตตามากกว่า เพราะนั้นเนี่ยพอฟังไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ จิตใจก็เหมือนเดิมพฤติกรรมก็เหมือนเดิม อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะหลายคนเนี่ยฟังแล้วไม่ปฏิบัติเพราะว่าเวลาปฏิบัติเนี่ยมันยาก นะเรียนหนังสือเนี่ยนะฟังครูสอนเนี่ยมันไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่าฟังก็ฟังอย่างนั้นนะ แต่เวลาครูถามว่าใครมีคำถามอะไรบ้างไม่มีใครถาม เพราะไม่ได้ใคร่ครวญจริงจัง ยิ่งกว่านั้นนะพอทำการบ้านเนี่ย มันจะมีเหตุมากมายนะที่เราเนี่ยไม่อยากจะทำการบ้าน นะฟังครูสอนแล้วแต่ว่าถึงเวลาทำการบ้านไม่ไม่ทำ นะนึกภาพตอนเด็กๆเนี่ยทำไมเราไม่อยากทำการบ้าน เพราะมันมีสิ่งเย้ายวนเยอะ มันมีสิ่งเย้ายวนมันมีเรื่องที่อยากทำมากมายโดยเฉพาะการเล่นการพูดคุยกับเพื่อนหรือแม้กระทั่งการนอน เรียนหนังสือแต่ว่าไม่ยอมทำการบ้าน นะการทำการบ้านการที่จะเคี่ยวเข็ญตัวให้ทำการบ้านนี่ ตอนเราเป็นเด็กๆนี่มันยากนะ มันต้องสู้กับกิเลสนะสู้กับความรักสบาย แล้วพอลงมือทำเนี่ยมันก็เครียดนะ มันต้องใช้ความคิดมาก หลายคนก็เลยไม่อยากทำการบ้าน ทำนองเดียวกันนะ หลายคนชอบฟังธรรม แต่ว่า ถึงเวลาปฏิบัติไม่ยอมปฏิบัติ เพราะว่าจะลงมือปฏิบัติเนี่ยโอ้มันต้องสู้กับกิเลสนะ สู้กับความเกียจคร้าน และยังสู้กับนิวรณ์อีกนะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ปฏิบัติ อันนี้หมายถึงการปฏิบัติในรูปแบบนะ ไม่ต้องพูดถึงการปฏิบัติจริงๆนะในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะเวลาที่มีอารมณ์มากระทบ หลายคนฟังธรรมก็รู้นะว่าความโกรธไม่ดี แต่พอมีอะไรมากระทบแล้วเกิดความโกรธขึ้นมาเนี่ย ลืมหมดเลยนะไอ้ที่ได้ยินได้ฟังมา ครูบาอาจารย์พูดดีแค่ไหนลืมหมด เพราะตอนนั้นนี่มันโดนความโกรธเล่นงาน ไม่ใช่เฉพาะความโกรธอย่างเดียวความเศร้านะความเครียดก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าหลายคนตั้งใจว่าเออเนี่ยเราจะไม่อยากให้ความโกรธมาเล่นงานนะเพราะฟังครูบาอาจารย์พูดแล้วเนี่ย ความโกรธนี่มันมีแต่เสียอย่างเดียวเลย แต่พอถึงเวลาความโกรธเกิดขึ้นมานี่ พลาดท่าเสียทีความโกรธหมด นะไม่ใช่เพราะว่ามันมันท่วมท้นจิตใจอย่างเดียวนะแต่ว่ามันฉลาดนะในการล่อหลอกให้เราเนี่ยคล้อยตามมัน มันมีอุบายมันมีเหตุผลมากมายที่ทำให้เราหลงเชื่อ นั้นแม้ว่าจะได้ฟังว่าความโกรธไม่ดีอย่าโกรธให้ตั้งสติ แต่พอถึงเวลา ก็ลืมไปเลย ปล่อยให้ความโกรธนี่มันบงการชีวิตบงการคำพูดบงการการกระทำของเรา อันนี้เรียกว่าเป็นเพราะว่าฟังเนี่ยแต่ไม่ปฏิบัติ หรือว่าปฏิบัติแล้วเนี่ยแต่ว่าปฏิบัติไม่ถูกปฏิบัติไม่ไม่ถูกต้องตามคำสอนครูบาอาจารย์ก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เช่น ท่านสอนให้รู้สึกตัว แต่ว่าไอ้ความรู้สึกตัวที่พยายามทำเนี่ยนะมันเป็นการบังคับจิต บังคับจิตด้วยการมาเพ่งที่เท้าที่แขนที่ขา อันนั้นมันไม่ใช่รู้สึกตัวแล้ว อันนั้นมันรู้เฉพาะจุดนะ มันไม่ใช่เป็นการรู้ตัวทั่วพร้อม มันไม่เกิดความพอดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแค่การฟังธรรมอย่างเดียวนี่มัน แม้ฟังหลายครั้งก็ตามเนี่ย มันจะไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่นะ จนกว่าเราจะนำธรรมะที่ได้ยินได้ฟังนี้ไปปฏิบัติ ไปปฏิบัติให้มันเกิดขึ้นนะกับจิตกับใจกับกายกับวาจาของตัว เวลาฟังธรรมเนี่ยมันแค่ใช้หัวนะใช้หัวคิดไตร่ตรอง แต่ว่าเวลาปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้แค่ใช้หัวนะ มันใช้ทุกอย่างเนี่ยในจิตใจของเราเนี่ยเพื่อการปฏิบัติ ต้องใช้สติต้องใช้วิริยะความเพียร ต้องใช้ศรัทธา แล้วก็ต้องสู้รบกับกิเลสต้องสู้รบกับนิวรณ์สารพัดนะ จะว่าไปแล้วมันมันยากกว่าเพียงแค่การฟังธรรม ซึ่งแค่ใช้หัวพิจารณาไตร่ตรองนะ แต่บางคนก็ไม่ได้ใช้หัวพิจารณาไตร่ตรองหรือฟังเพลินๆไปแต่แม้จะใช้หัวพิจารณาไตร่ตรองเนี่ย มันก็ยังง่ายกว่าเวลาลงมือปฏิบัติสู้รบกับความเกียจคร้านภายใน แล้วก็ต้องหาทางรับมือกับอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งในยามปกติคือนิวรณ์แล้วก็ในยามที่ไม่ปกติคือความโกรธความเศร้าความเครียดสารพัดที่มากระทบ งั้นต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอนะว่าเออฟังแล้วเนี่ยต้องไปปฏิบัติ ต้องไปปฏิบัติ มันยากแค่ไหนก็อย่าท้อ นะพยายามทำให้ได้ มันถึงจะเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตใจของตัว